สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้
โอ้
บ่าวเบียร์ครูติ๋วสบายแล้วทุกคน มีคนดูแลลูกแทนทุกคน นะฮะแม่ก็นอนนี่เลยนะครับแม่
อ๋อ
นะเจ้าดูแลเลยเจ้า ยกให้หนึ่งคืน
จะนอนไม่หลับอะ
จะได้นอนเต็มที่
อืม
ก็มาโอ้ย
มีคนว่าหน้าคือวันใหม่ เบิ่งเอาพี่น้องเอาคือว่าเอา
อะไร
หน้าเหมือนหนูไหมเนี่ยหืม หืม ตระกูลเขาต้องหน้าใหญ่
ต้องกิน เอาให้น้องกิน
ดูดใส่ นี่เรากลืนไม่ทัน แล้วก็ดูดใส่น้อยๆนะ
ไม่ดูใช้
อืม
บ่าวเบียร์ครูติ๋วสบายครับหนึ่งคืน ลูกก็มีที่นอนนะครับวันนี้
กินน้ำฟูมาก
มาเทื่อใหญ่มากที่เป็นของมังคุดอะเนาะ
อืม
มังคุดก็นอนเฝ้าเด้ หันหน้าไปแล้วนึงหันไปเด้
พูดมา
จอบอยู่
มาเคาะประตูดัง
มึงยาเคาะประตูแล้วหุ่นหายเลย
อืม
หุ่นดูดใส่หาย หายไปเลย หมูตรงนะหุ่นกับลงไปหุ่นก็นอนในหน้าบ้านนั่นมา
อืมนอนกันแหละ
ใช่ มันมาดุมังคุด
อืม
พอมาตูไม่ทำข้าวของหัก
หนูไม่ง่วงเหรอ เมื่อกี้หลับแล้วลุกมาทำไม
อืม
นอนนอนไม่หลับเนี่ย นี่ดูตาเนี่ยนะ
หนูกับน้องมัน
นอนไม่หลับ
ตอนนี้ของเราคนมาก็ยังเต็มเลยทุกคน ถ้ามาจัดอยู่ไม่ต้องเสื้อผ้าคนมา
นอน
ตู้ที่นอนก็ เอาเข้าห้องเรียบร้อยนะครับมือที่ซักผ้าห่มใหม่นั่นนี่ มังคุดไปนอนนะ
ให้น้อง
ต่อเครื่องซักผ้าต่อเรียบร้อย ที่ตากผ้าก็มาเรียบร้อยพวกนี้นะฮะตากเสื้อผ้า
อืม
กินวะเนี่ย ดูดอยู่วะเลยได้อ้าปาก
กินเออ กินแล้วกลืนเอือกๆมันอยู่
รับแล้วเนี่ย
ตักเอาใส่ปากกระดูอยู่ดูดแล้วก็อ้าดูดแล้วก็ใส่ก็อมไว้แล้วก็กลืนนะนะ
อืม อืม ลิ้นสอยแล้วเป็นกินนะ ต้องป้อนมันต้องอันนั้น
พูด
นี่
อืม
ยันหมูนอนรับฟ้านะ
น้องเลยเหรออย่างนี้เหรอ
อืม
คอยป้อนเป็นชั่วโมงหมดแล้วเพิ่นกินแล้ว เพิ่นสิเบิดต้องเบิดนี่
นี่คิดถึงไม่กิน
อืมอืม
อืม
ขันยามฟ้ากับฟ้าเลยดูดแบบเร็ว
อืม
หอมแก้มน้อง
อืมอืม อ๋อถือจังหวะเพิ่นนั่นเด้นี่ นี่
เขากินของนอน
อันนี้อันนี้
เล่นซอยเจ้า
อันนี้อันนี้ อันนี้จังหวะนี่
อืม
นี่ อืม ต้องเลิกทำนี่ต้องเลิก
เอาขาหัวไม่ใช่ตบหัวน้องเอาขาหัวน้องอืม
อืมเออมันนี่ แล้วก็เศร้า ไปเป็นเรือ ไม่ใช่สู้ไปไปเซ็ต เอาใหม่ไว้ให้แม่เอานี่
เดี๋ยวมา
อืม
โม
อืมผู้ซอยเจ้าเอา
น้อง
ให้ละซื้อเลย
ต้องหาซิสู้
ปวด
ให้มีผู้ซอยเอา
กินเอากินเบิดนะ
นี่ก็ใส่ขวดน้อยจ้ะ
อ้าวหัวใหญ่บ่นี่
อืม
บ่ข้อยเห็นว่าให้เห็นเนาะ
อันนี้มันขวดอันนั้นนะขวดปั๊มนมนะ
บ่
อืม
เฮ้ยข้อยก็ใส่นั่นแหละเห็นว่าหั่นเนาะ
โอ้สัมพอแล้วมันกินยาก มันใหญ่โพดลมมันหลาย
ว่าแต่มันดูดมันอยากจวกจวกจวกอะเด้
มันขวดใหญ่ก็โพดมันลอย มันมันจะบาลานซ์
อืม
กินกินกิน
วันนี้เรานอนด้วยกันทุกคน นอนนอก ปูผานอน นอนพร้อมกัน
กินไหมลูกกินไหมเปล่ากินพอนอนแล้วไหม
จับเวลาโลดตอนนี้ประมาณเท่าไหร่เที่ยงคืนบ่ห้าทุ่ม
เดี๋ยวหกทุ่มเลย
เที่ยงคืนตีสามตื่นอีกรอบหนึ่ง ตีสามตีห้า เจ็ดโมง อืมกวนเลยนี่
เป็นตะโกนเลย
นี่กวนเลยนี่
อืม
ปล่อยแล้วนี่แหละครับปลุกวะนี่ปลุกปลุกแล้วแม่
อืม
ปลุกเลยปลุกให้ตื่นเลย
ถูกแล้ววะ
อืมกวนนี่ อ้าปากเว้ยนี่ ปลุกให้ตื่นให้กินเบิดเลยนี่ ต้องให้เลิกก่อน นี่นี่ อมได้มั้ยนี่
อืม อืมอาปาก
บ่อ้าเด้เม่มไว้เด้บัดนี้
อาปาก
เอาไหม
อาปาก
สเต็ปเพิ่นน่ะอันนี้กวนมาทีนี้
เอาอาปากกินเบิด
อืมอืม
อืม
มันได้ล่ะเจ้าหูจะริดแล้วบ่บัดทีนี้
อืมอ่ะ
โอ้โห
อ่ะอาปาก
อืม
อาปากลูกอาปากกินเบิดแล้วน้องเมย์
ต้องรอสักพักหนึ่ง ต้องปลุกเขย่าปลุกเอาเอาเอาเงยขึ้นเอาตั้งขึ้น
ไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับเยอะ
อืมเอาตั้งขึ้นอืม
ขยับเบาๆ
อืม แล้วบิดคิงแล้วอะนะ
อืม
อืม อืม อืมอืม นั่นน่ะทำท่าขนาดได้ซองซิงมา
จะเล่นต่อ มันจะเป็นหัวแล้ว
มันเห็นมันเห็นหมาผ่านทางหมานั่นหมาหมาเห็นมาเขามา
อืม
เห็นเงาแบบเนี่ยมันบอกเขาอ้าลูกอ่ะ
มากินมันแล้ว
อิ่มเลย
อืม
เมมปากมาเลยมันอันนี้นิดนึง
นิดเดียว
มันดูฉีกเลย
โอ้ย
อิ่มคักว่ะไม่ใช่
เป็นจั่งซี้แหละข้อยป้อนอยู่พู้นน่ะ ต้องคุมให้กินให้เบิด
ไหนกินนมกันกินนมกันก่อนเนาะ
อ๋ออ้าอ้าลูกอ้าเร็ว
อ่าอ่าอ่าปากอ่าปากมัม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 ให้หมดอืม
เออ ต้องมีน้ำเข้าปากแล้วกินเลย
อืมอ่ะดูเออดู
เออนั่นแหละ
อืมอืม
<laughs> เป็นจั่งซี้แหละข้อยป้อนอยู่พู้นน่ะ สิหลับ
อืม
ต้องกินให้เบิด ที่นอนสีชมพูนะกะจัง นี่หมอน อันนี้หมอนข้างวะเนี่ย
อืม
อันนั้นหมอน
อืม
โอ้
ดูดูดูเร็วดูเร็ว
อือฮึ ให้คุณแม่สบายแม่เนาะ เนาะ เย็นจากบ้าน แล้วคนคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนหลับนอนหลับฝันดีนะครับ เดี๋ยวเจอใหม่วันพรุ่งนี้นะครับทุกคน โอเค สวัสดีครับ ฝันดีครับ